สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กับน้องพิงเอเวล่าคลินิกอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะตอนนี้พิงอยู่ในห้องผ่าตัดอีกแล้วเช่นเคยนะคะ แต่บอกเลยว่าวันนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าเราจะพามาดูว่าการผ่าตัดดูดไขมัน แต่ว่าวันนี้เราใช้เครื่อง J Plasma ด้วยอ่าซึ่งหลายไลฟ์ที่พิงเคยไลฟ์มาเนี่ยก็มีเอ่อคนไข้หลายท่านที่ได้ทำ J Plasma ไปนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้ดูเลยว่าวิธีการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่คนเห็นอยู่นี่คือจอที่จะแสดงอุณหภูมิเป็นกล้องที่จะแสดงอุณหภูมิว่าอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า J Plasma เนี่ยคือเครื่องที่จะช่วยกระชับผิว เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะจะมีความกังวลในเรื่องของผิวย้วยใช่ไหมคะว่าดูดไขมันไปแล้วเนี่ยผิวย้วยผิวหย่อนคล้อยทำยังไงดีอ่ะที่เอเมล่าคลินิกเรามี J Plasma นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาดูว่า J Plasma ทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าปลอดภัยมากๆเพราะว่าเรามีมอนิเตอร์ที่คอยดูตลอดว่ามีอุณหภูมิตรงไหนบ้างอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ให้เกิดความร้อนจนเกินไปนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเคสนี้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคนค่ะอ่าสวัสดีคุณหมอไอด้วยค่ะ
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับหมอไอมาล่าคลินิกนะครับก็วันนี้มาไลฟ์ให้ดูว่า
ค่ะ
J Plasma คืออะไรนะฮะ แล้วก็ J กลไกการทำงานของ
ค่ะ
J Plasma คืออะไร เอาไว้รักษาปัญหาอะไรได้บ้าง ภาวะแทรกซ้อนที่ต้องระวังคืออะไรนะแล้วระวังแล้วเรามีมาตรการในการระวังอย่างไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
โอเค ก็เคสนี้เป็นเคสรีวิวนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เคสนี้เป็นเคสหญิงไทยอายุ สามสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ
ค่ะ
ก็เคสนี้เป็นเคสคนไข้เก่าของหมอที่เคยดูกับหมอตอนหนึ่งเดือนที่แล้วนะเอ้ยหนึ่งปีที่แล้ว
อา คือแสดง เคยดูดแล้วแล้วติดใจกลับมาดูดอีกเนาะ
นะ ใช่ใช่ก็ ก่อนหน้านี้เคยดูดหน้าท้องกับ เอ โอ เอส นะฮะ แล้วก็ทำ J Plasma หน้าท้องไป
ค่ะ
แล้วคนไข้ก็โอเคกับผลลัพธ์มากนะฮะ คนไข้ต้องบอกก่อนว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องผิวย้วยทั้งตัวเลยนะคนไข้เคยน้ำหนักใช่เคสนี้เคยน้ำหนักเยอะมากมาก่อน
อืม ทั้งตัวเลยใช่ไหม
แล้วก็ผอมลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องความย้วยทั้งตัว แล้วก็คนไข้มีคล้ายๆกรรมพันธุ์เองด้วย คือผิวเนี่ยย้วยนิ่มเป็นคนผิวนิ่มทั้งบ้านเลยใช่นะครับ
ผิวนิ่ม อา
แล้วก็คนไข้ต้องการเป็นคนที่ผิว firm แต่ว่าคนไข้กลัวการตัดหนังว่างั้นเถอะคนไข้ไม่อยากใช้วิธีการใช้ใช้มีดตัดหนังออกไปเลย
อา ค่ะ
เพราะไม่อยากมีแผลเป็นยาวนะฮะ แล้วก็ไม่อยากผ่าตัดใหญ่ คนไข้ก็เลยสนใจในเรื่องของการทำ J Plasma ครั้งก่อนเนี่ยคนไข้ก็มาทำ J Plasma เรียบร้อยแล้ว คราวนี้คนไข้ก็รู้สึกว่าเอ้ยพอช่วงเอวคอดแล้วคนไข้รู้สึกว่าช่วงตัวข้างบนน่ะหนา
อืม
คนไข้เลยอยากมาดูดแขนกับดูดแผ่นปีกนะฮะ แล้วก็ทำกระชับผิวด้วยนะฮะ
ค่ะ
ด้วย J Plasma นะ คราวนี้หมอก็จะให้เล่าให้ฟังว่า J Plasma มันคืออะไร คือถ้าเป็นสมัยก่อนนู้นเลยนะ วิธีการรักษาผิวย้วยเนี่ยแทบจะมีวิธีเดียวเลยนะต้องย้วยหนักๆนะ ถ้าย้วยหนักๆ ถ้าย้วยเบาๆเนี่ย โอเค เราใช้วิธีการที่ไม่ต้องเปิดแผลได้เนาะ
อืม
ทำนวด Thermatite ยิงนวด อาร์ เอฟ อะไรพวกนี้มันก็พอไหวอยู่ แต่ถ้าย้วยจนถึงระดับหนึ่งอะ ย้วยคือแบบเราดึงผิวออกมาได้เยอะๆอะฮะ ถ้าย้วยถึงระดับระดับนั้นแล้วอะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามต้องมีการรักษาโดยการผ่าตัดแน่นอน คราวนี้
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยแบบห้าปีหกปีที่แล้วเนี่ย แบบมันมีวิ วิธีเดียวเลยก็คือดูดเสร็จปุ๊บตัดหนังออก
ตัดหนังแล้วก็จะมีรอยแผลที่ยาวใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ตอนนั้นสมัยก่อนคือมีวิธีเดียวอย่างถ้าทำทำแขนเนี่ยคือต้องตัดตัดแผลยาวถึงขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
ซึ่งคนไข้กันว่าโอเคแขนเล็กจริงแต่ว่ามีแผลเป็นยาวแล้วคนไข้ก็ไม่กล้าโชว์อยู่ดี
อืม
ในสมัยปัจจุบันมันก็มีนวัตกรรมที่มันใหม่มากขึ้นมีเทคโนโลยีที่มาแรงนะฮะก็คือเป็นเป็นนวัตกรรมที่มาจากประเทศอเมริกาเรียกว่า J Plasma นะฮะหรือว่า Renuvion นะฮะก็คือลักษณะแบบคล้ายๆไม้กายสิทธิ์ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ อา
โดยกลไกของมันคืออะไรกลไกของมันคือใช้กลไกความร้อนนะฮะเป็นกลไกความร้อนโดยใช้พลังงานของพลาสมาคราวนี้พลังงานพลาสมาคืออะไรพลังงานพลาสมาคล้ายๆฟ้าผ่า
อืม
ฟ้าผ่าที่ที่อ่าเกิดพลังงานสูงมากนะครับภายในระยะเวลาแป๊บเดียวแล้วก็อุณหภูมิสูงคิดคิดถึงฟ้าผ่าลงมาที่แบบ
อา
อ่าต้นไม้อะเนาะต้นไม้ไฟไหม้ต้นเลยนะเพราะว่ามันเกิดพลังงานที่สูงมาก
ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการรักษาที่คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องผิวย้วยเนี่ยนอกจากเราใช้วิธีตัดเนี่ยเราก็ใช้วิธีความร้อนให้เกิดการหดตัวได้นะนึกถึงนึกถึงเบคอนนะเราเอาเบคอนไปวางบนกระทะร้อนแล้วมันแล้วมันหดตัวตามมาเนาะเราใช้กลไกนั้นแหละฮะคราวนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยอุณหภูมิไม่ใช่ว่าความร้อนทุกอุณหภูมิมันจะสามารถทำให้หมูเนี่ยมันหดตัวได้มันต้องมีความร้อนระดับหนึ่งเท่านั้นซึ่งต้องร้อนเพียงพอที่ทำให้อุณหภูมิมันหมูเนี่ยมันสุกลงมาพอดี
อืม อา อืม ค่ะ
อ่ะการการรักษาการกระชับผิวเนี่ยโดยใช้ความร้อนนะกลไกความร้อนเนี่ยมันต้องคล้ายๆย่างสเต็กเอาง่ายๆคล้ายๆการย่างสเต็กคือถ้าย่างเยอะเกินไปก็ไหม้ถ้าย่างเบาเกินไปก็กลายเป็นว่าเนื้อยังแดงอยู่ก็กลายไม่เกิดหดตัวคือเราต้องทำให้เกิดลักษณะแบบคล้ายๆ
อา อืม ค่ะ
medium rare คือเราต้องคุมอุณหภูมิอย่างพอดีเอางั้นเถอะนะโดยรักษา
อา โอ้หมอไอซ์ช่างเปรียบเทียบเนาะทุกคน
อ่ามันคือการการคุมอุณหภูมิที่พอดีที่พอเหมาะฮะแล้วก็ทำแล้วโดยการรักษาเรารู้อยู่แล้วว่าผิวย้วยเนี่ยมันคือผิวชั้นลึกนะฮะ
ค่ะ อืม
ผิวชั้นลึกอ่าอย่างนี้แค่อันเป็นกล้ามเนื้อนะขึ้นมาเป็นไขมันข้างบนเป็นผิวหนังระหว่างไขมันกับผิวหนังเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่พอเราดูดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างตรงนี้มันคือความย้วยการรักษาคือเราใส่ตัวตัวเข็มตัวนี้ตัวท่อตัวนี้ฮะที่เป็น
ค่ะ
J Plasma เนี่ยสอดเข้าไประหว่างท่อ
ก็คือในช่องว่างนั่นเอง
ใช่ในช่องว่างระหว่างนี้เราก็ปล่อยความร้อนเพื่อทำให้ผิวกับกล้ามเนื้อมันแนบติดกัน
อืม
มันก็สามารถทำให้เป็นลักษณะผิวที่ firm ได้
ค่ะ
นะครับโอเคโดยความร้อนเนี่ยเราสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้ร้อนแค่ตรงช่องว่างตรงนี้โดยที่ผิวตรงที่พื้นผิวเลยอ่ะตรงที่ผิวบนสุดอ่ะต้องไม่ต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่าที่ชั้นชั้นลึกๆตรงด้านลึกเลยเนี่ยเราต้องการอุณหภูมิแบบแปดสิบองศาเลยเพื่อที่ทำให้ผิวเนี่ยมันหดตัวแบบ maximum ที่สุดคือสูงผลลัพธ์สูงที่สุดแต่ถ้าสูงกว่าแปดสิบก็ไม่ได้นะสูงกว่าแปดสิบก็คือกลายเป็นว่าถ้าเกิดไปถึงร้อยอ่ะก็คือผิวไหม้
อืม
นะเพราะงั้นเราต้องการให้แปดสิบองศาโดยที่ผิวชั้นบนสุดเนี่ยเวลาเรายิงความร้อนเนี่ยเราต้องการให้ร้อนแค่ตรงตรงนั้นอย่างเดียวแต่ว่าผิวด้านบนสุดเนี่ยต้องไม่ร้อนตามเพราะถ้าเกิดผิวมันร้อนเกินสี่สิบห้าถึงหกสิบองศาเนี่ยมีโอกาสผิวไหม้ได้
ค่ะ อา
นะเพราะงั้นแต่ว่าทำไม J Plasma มันถึงปลอดภัยนะฮะ J Plasma เป็นเครื่องที่ทำเกิดความร้อนได้เร็วมากนะฮะ
ค่ะ และในขณะเดียวกันก็เย็นลงในทันที
ใช่ใช่เพราะว่ามันใช้แก๊สฮีเลียมพอแก๊สฮีเลียมนะมันจะเป็นแก๊สเย็นอยู่แล้วเป็นแกนเฉื่อยอยู่ฮะเพราะงั้นเวลาเราเกิดอุณหภูมิปุ๊บคล้ายๆฟ้าผ่าพอฟ้าผ่าปุ๊บมันเย็นมันมันเย็นลงทันทีเพราะงั้นมันทำให้ความร้อนมันอยู่แค่ที่ตรงช่องว่างตรงนั้น
อืม ค่ะ ปึ๊บ ใช
โดยที่ผิว่ด้านบนเนี่ยไม่เกิดอะไรไม่มีความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดขึ้นนะฮะเพราะงั้นตรงชั้นตรงนั้นมันก็จะหดตัวทันทีนะครับแล้วความปลอดภัยอีกชั้นอีกส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้ก็คือกล้อง
ค่ะ อา
เอฟ แอล ไอ อาร์ คือกล้องตัวนี้
อา
อ่ะ
อ่ะทุกคนคะ
ไอ้กล้องกล้องเอฟ แอล ตรงนี้ลองดูหน้าจอนะครับ
ตรงนี้คือมอนิเตอร์ที่จะโชว์ว่าตรงไหนอุณหภูมิเท่าไหร่บ้าง เพื่อดูความปลอดภัยตลอดเวลาของคนไข้เนาะ
ใช่
ว่าตรงนี้ร้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมีเลขอุณหภูมิบอกเลยเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้เนาะ เห็นไหม นี่คือความปลอดภัยอันดับหนึ่งของคลินิกเรานะคะ ที่เราแบบให้ความสำคัญมากๆเลยว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องปลอดภัยอันดับแรกเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยใช่เนี่ยลองดูที่มือลองดูในจอแล้วเห็นไหมครับพอหมอขยับมือที่มันมีอุณหภูมิฮะ
อ่ะ ค่ะ
ตัวเซ็นเซอร์มันก็จับไปที่มือหมอไปเรื่อยๆ
นี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ต้องตามมือหมอไปเลย เห็นไหม
เพราะตอนนี้ตอนนี้มือหมอร้อนที่สุดอยู่
ค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะอ่าโอเคอ่ะมาที่หมอได้
เขาเขาตามเลยนะ เห็นปะเออ
โอเคมา
อ่ะ ทีนี้
โอเคเพราะฉะนั้นการรักษาก็คือเราอ่ะจะใส่ท่อตัวนี้เข้าไปในช่องว่างนะฮะแล้วยิงความร้อนให้เกิดขึ้นแล้วเราเราก็คอยดูใช้กล้องตัวนี้ดูพื้นผิวตลอดเวลานะฮะว่าเราเพราะเราเคสนี้เราดูดด้วย
ค่ะ
Vaser ด้วยแล้วเราใช้ตัวนี้ด้วย J Plasma ด้วยซึ่งเป็นความร้อนเพราะงั้นเราก็ต้องระวังว่าเอ้ยผิวต้องไม่ร้อนจนเกินไปเพราะงั้นเราก็ใช้กล้องตัวนี้คอยจับอุณหภูมิที่ผิวเพิ่มเติมว่าเอ้ยตอนนี้ผิวผิวชั้นบนตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเพราะงั้นเครื่องเครื่องกล้องตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้คนไข้ปลอดภัยเป็นการรักษาทุกอย่างที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะฮะโอเคอ่ะนี่หมอให้ดูว่าตัว
ค่ะ อืม
J Plasma เนี่ยมันปล่อยพลังงานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะตัวท่อเล็กๆท่อมันเล็กมากเห็นไหมท่อมันแค่ประมาณสามมิลเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยิงออกมามันจะเป็นลักษณะไฟฟ้าอย่างนี้
อ่ะทุกคนตั้งใจดูนะ ตรงนี้ที่หมอเขาบอกว่าเหมือนพลังงานไฟฟ้าฟ้าผ่า
เห็นไหมฟ้าผ่านี่ฮะ
เห็นไหมเห็นเห็นเหมือนไฟไฟฟ้าไหมคะ
ประมาณนี้พอเห็นไหมอ่ะเอามาอีกรอบหนึ่งร้อนร้อน
ร้อน
<laughs> นี่นะครับเองนะตึ๊ดนี่เห็นไหมเห็นไหมตึ๊ด
ทุกคนเห็นไหมเห็นประกายไฟไหมคะ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดอ่าเนี่ยฮะไอตัวตัว J Plasma ลักษณะเนี่ยไอตัวฟ้าที่มันผ่าเนี่ยคล้ายๆฟ้าผ่าเนี่ยมันจะยิงไปที่ที่ช่องว่างตรงนั้นพอดียิงไปใส่ตัวเส้นเอ็นเส้นหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
fibroseptal network ซึ่งเป็นตัวเอ็นที่ทำให้ถ้าเกิดเอ็นตรงนี้มันไม่แข็งแรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวจะขยับได้เยอะอย่างลักษณะประมาณนี้ลองดูที่ผิวตอนดูก่อนยังไม่ได้ทำนะเนี่ยเราจะดึงออกมาได้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมอันนี้คือผิวที่ย้วยนะแต่ถ้าเกิดพอเราทำ
อ่า
J Plasma พอยิงไปสักพักหนึ่งผ่านไปสามเดือนผิวที่เราดึงอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นผิวลักษณะประมาณนี้อันนี้คือเอวที่ช่วงที่เคยทำแล้วเห็นไหม
ถ้าจะหยิบไม่ได้เลยเนาะ
เราจะดึง ใช่เนี่ยอันนี้คือหมอดึงดึงสุดแรงนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแต่ว่าเทียบกันตรงนี้เห็นไหมเนี่ยความดึงตรงนี้จะดึงออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดตำแหน่งที่ทำแล้วนะฮะมันจะดึงออกมาได้น้อยอันนี้คือนิยามของความย้วยนะฮะพอเรายิง
อืม
J Plasma ไปมันก็จะเป็นการคล้ายคล้ายๆตัวแปะกาวนะอ่าเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะเราก็จะใส่ท่อที่เป็นลักษณะของตัวความตัวนำความร้อนเนี่ยเข้าไปในช่องที่ดูดไขมันไปตึ๊ดนี่เข้าไปตรงนี้ฟึดเนี่ยเห็นไหมครับเราก็จะยิงเราจะทำกระชับผิวตรงนี้เราก็ปล่อยพลังงานตึ๊
อ่ะ อ่าทุกคนเห็นไหมโอเค
โอเคนะมันก็จะ
อ่า
หดออกมาไปเรื่อยๆนะฮะโอเคอันนี้หมอทำชั้นลึกนะถ้าเกิดทำชั้นตื้นก็จะเห็นแสงสีแดงใต้ผิวเลย
ค่ะ
เห็นไหม นี่เห็นไหมตื้อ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 อ่านะฮะ
อ่า
ตื้อโอเคนะฮะหมอก็ทำเงี้ยยิงเป็น โอเคประมาณนี้ตึ๊ด
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ต้องบอกเลยว่านี่คือการทำงานของเครื่อง J Plasma นะคะ เพื่อลดความย้วยความหย่อน
ตื้อนะฮะแล้วพอพอใช่แล้วลองดูที่จอฮะพอเรายิงปุ๊บตอนแรกผิวพื้นผิวคนไข้อยู่ที่สามสิบสององศาพอเรายิงไปปุ๊บมันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาอุณหภูมิผิวก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมตรงว่าตรงสีตรง
นะคะ
part สีแดงๆตรงนี้คือตืดคือช่วงที่เรายิงออกมามันก็จะเป็นปีสีขาวขึ้นเห็นไหมแล้วพอไอ้ตรงสีแดงๆตรงนี้คือตัวที่นำเกิดความร้อนเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
นะฮะ โอเคนะครับการรักษาขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะฮะโดยผลลัพธ์หลังทำทันทีฮะมันจะทำให้ผิวกระชับขึ้นเลยนะฮะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วเราต้องการระยะเวลาในการหดตัวต่อเนื่องนะฮะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะฮะเพื่อได้ผลลัพธ์ที่สูงที่สุดแล้วก็ทำให้ผิวแน่น firm กระชับนะครับเพราะงั้นการดูดไขมันของที่เอมาราคลินิกมั่นใจได้เลยว่าผิวไม่ย้วยนะครับ
อืม ค่ะ โอเคอ่าและนี่นะคะก็คือการทำงานของเครื่อง J Plasma นั่นเอง ใครที่กังวลว่าดูดไขมันแล้วผิวจะย้วย ผิวจะย้อย ผิวจะไม่สวย ผิวจะไม่กระชับไม่ตึงนะคะ ที่เอมาร่าเรามีเครื่อง J Plasma นะคะ ช่วยกระชับผิวในทันที สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นอีกเนี่ย สามถึงหก เดือนผิวก็จะยิ่งกระชับมากยิ่งขึ้น ยิ่งสวย ยิ่ง firm มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจดูดไขมันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเริ่มต้นเพียงจุดละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าดูดสองจุดขึ้นไปเนี่ยรับไปเลยของแถมกว่า สามสิบ รายการทุกคนค่ะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้จุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะใครที่ลังเลอยู่เข้าดูรีวิวได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เรามีรีวิวเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางใน YouTube Facebook หรือว่าหลายๆครั้งนะพิงจะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะแบบในห้องผ่าตัดแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณหมอไอซ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ